สวัสดีค่ะพี่ชอพี่เ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะทุก
ค่
ะ
คน
สวัสดีค่ะ
ะโอเควันนี้เป็นโปรเจกต์เรื่องใหม่
Change Original นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากที่ปีนี้โหดกัน
ค่ะ
มาก ๆ แล้วเลย ปีหน้าก็เลยเริ่มต้นปีด้วย
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ความ โรแมนติก comedy ที่
ดี
แฟนคลับเรียกร้อง
อ่า
ค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศ พลิกมากเลยจากสิงสาราตาย
ค่ะ
เราจะต่อเรื่องนี้เลยค่ะ
อ่า
I Wanna Be ซุปตาร์ค่ะวันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์
ค่ะ
ย้อนหลังกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว
สิบนิดๆแล้วกัน
อืม
ตอนที่เราเพิ่งหัดทำละครกันใหม่ๆวันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์เป็นน่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
เป็นละครยาวเรื่องแรก
ละครยาวเรื่องแรก
อืม
ที่เราหัดทำ
เป็นพี่พุทธกับยิปโซ
ใช่ตอนนั้นเป็นยิปโซกับพี่พุทธค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากตอนนั้น
ใช่ครับค่ะอืม
26 EP
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน YouTube ก็จะไม่รู้กี่ล้านวิวอะไรแล้วอะค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ไปไกลมาก
อ่า
เพลงที่ทุกคนจำได้นะคะ
ก็ดัง ติ้งติ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลองสิ
ไม่ นี่สิร้องสิ
เออเริ่มเลย
เออ
ก็เลยคิดว่าอยากเอาโปรเจกต์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มาในรูปแบบของ Girl Love
อืม
ค่ะ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตัวละครอะไรต่างๆ แล้วก็จาก 26 EP ก็จะเหลือแค่ 8 EP
โอ้โหทุกอย่างสั้นลง
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบบสั้นกระชับฉับไวและสนุกสนาน
ค่ะ อ่า
แน่นอนค่ะ
เนื้อเรื่องยังมีอะไรที่เหมือนเดิมแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมคะพี่ชอต
แกนของเรื่องจริงๆแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง อยากใฝ่ฝันมากอยากจะเป็นซุปตาร์ที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยความสามารถก็ไม่มีพรสวรรค์ก็ไม่มี
อืม อ่า
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
เออคือใครนะคะ
มีอะไรบ้างนะ
เออ
ดูจากชุดก็
ไม่มีอะไรเลยนอกจากชุดค่ะ
เออ ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเขาเลยพยายามทำทุกอย่างค่ะที่จะได้เป็นซุปตาร์จนแบบพ่อแม่เบื่อละรำคาญใจหนีไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
แล้วก็เลย
อ่า
อยากให้ลูกสาวตามไปทำงานด้วย แต่ปรากฏว่าไม่ยอมเพราะพ่อแม่ก็ขายบ้าน
อืม
ปรากฏว่าคนที่มาซื้อบ้านก็คือคุณอดีตซุปตาร์
ค่ะ
อืม
อดีตซุปตาร์ที่ อกหักจากวงการบันเทิง
อ่า
แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศมา3 ปี ก็เลย
อ่า
ซื้อบ้านแล้วกลับมาอยู่ แต่อีเจ้าของบ้านนี่ก็ไม่ยอม หนีไปไหนแอบซ่อนอยู่ในบ้าน
ค่ะ อ่า
ก็เลยมาเจอกันอยู่ในบ้านนึกว่าผีหลอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องวงการบันเทิงนิดหน่อย มีแบบผู้จัดการดารา
อ่า อ่า
ค่ะ แล้วก็มีแบบว่าดารา
ซุปตา
มีซุปตาในวงการมีคู่แข่งอะไรต่างๆนานา
อ่า อืม
สนุกสนานบันเทิงแน่นอนค่ะ เห็นเสื้อผ้าก็น่าจะบันเทิงแล้ว
อ่า อ่าเพราะว่าสีสันจัดเต็ม
ปกติที่ไหน และแน่นอนค่ะ พอซีรีส์มันไม่ธรรมดาเนอะเราก็ต้องมีผู้กำกับที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ อ่า
นี
นี่
ก็
่
พี่โอก็มา
คือ
เปิดซะ
อ่า
ค่ะ
แรงเลย
พี่โอก็มาค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็น
เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ได้หลุดเข้ามาในโลกของ Girl Love
พี่โอ๊คขยับข้างหน้าหน่อย
ในโลกของ Girl Love นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสงสัย
หลังจากที่พี่โอทำ Harmony Secret มาแล้ว
ใช่ครับใช่ สงสัยแอบหลงใหลในความรักของเด็กผู้หญิง
อ่า
บวกกับเรื่องนี้เนี่ยพอได้มาสัมผัสแล้วนะครับสิ่งที่ได้เจอเลย คือความสดใส
อืม
บวกกับ มีการตามล่าหาความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อ่าค่ะ
มันทำให้เกิด
ทำให้พี่โอนึกถึงตัวเองสมัยตอนเด็กๆ
ใช่
อืม
อยากเป็นซุปตาร์
<laughs>
แล้วก็หวังว่าการติดตามความฝันในครั้งนี้จากที่โอได้อ่านบทนะโอมีรอยยิ้มมีความโรแมนติกมีความประทับใจนะ
ค่ะ อ่า อืม อืม
หวังว่า คนดูทุกคนก็จะ
อ่า
ได้รับความรู้สึก
อ่า
แบบเดียวกับโอนะฝากติดตามความฝันของวันหนึ่งนะ
อ่า ค่ะ
ในเรื่องนี้ด้วยครับ
อ่าจะมีอะไรที่เราต้องขยี้เป็นพิเศษไหมคะพี่โอค่ะ เออ เอ๊ะ
<laughs>
จะเป็นซีนโรแมนติกหรือว่าเป็นกุ๊กกิ๊กหรือว่าเป็น comedy อะพี่โอค่ะ
คือ สำหรับโอนะ
ค่ะ
ที่มองเนี่ยชื่นชมเด็กคนนี้นะครับ
ค่ะ
ใน Harmony เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเดินเรื่องในคู่นี้แต่ว่าในทุกครั้งที่เขา
ค่ะ
เข้าฉากกันมันเกิดเคมีบางอย่างมันเกิดเคมีบางอย่างที่เฮ้ย
อืม
อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเอง
อืม
โดยที่ไม่ตั้งใจด้วย
อ่า
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่มีโปรเจกต์นี้สำหรับน้องลิลลี่กับเบลเล่นี้ขึ้นมานะครับ
น้อง ค่ะ
แล้วก็บวกกับอีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายคือ มันมีอีกคู่หนึ่ง
อ่า
ที่ใหม่สดนะ
ใหม่กว่า
ใหม่สด
ท้าทายคือท้าทายการทำงานพี่โอ
เออ
บวกกับแต่
บวกเข้ามาด้วย
ใช่แต่ว่า
ค่ะ
จากที่ได้สัมผัสมาเนี่ย
อืม
ค่อนข้างมั่นใจเหรอ
มีวงเล็บว่าเหรอ
วงเล็บเหรอวงเล็บ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะให้โอกาสนะกับน้องคู่นี้
น้อง
ค่ะ
ส่วนคู่ที่3 คือผู้ชาย
คู่ที่สาม
ของเรากับน้องแมงกะพรุนเนี่ย
อืม
ปลากระเบนปลาเบน
ค่ะ
ค่ะพี่เอ็นแนะนำน้องใหม่ไหมคะแนะนำ
ครับ
อ่ะ
ตัวละครแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะพี่เอฟแนะนำตัวละครพี่เอฟค่ะ
เชิญค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วจะมีอีกคู่หนึ่งที่มีบทบาทแล้วก็เรื่องราวสำคัญมากๆนะครับตอนนี้ก็ได้น้องนักแสดงใหม่2คน
อ่า คือฝั่งนี้ ค่ะชื่อน้องอะไรบ้าง
แนะนำตัว
เอามาแนะนำตัวละ
ผมสั้นก่อน
ผมสั้นกับผมยาวเดิน
น้องของ
มาเนี่ย
ไปตรงกลางเลยลูกอ่ะ
น้อง
เอาเถิบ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 
มา
ให้พี่เอฟแนะนำลูกสาวเลยเออ
ลูกสาวคนใหม่
ค่ะ
ให้แนะนำตัวเองดีกว่า
ค่ะ ก็ชื่อเฟย์นะคะได้รับบทเป็นมีดีค่ะเป็นคุณหมอค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงเป็นซุปตา สาว
สวัสดีค่ะ จีนี่ค่ะ รับบทเป็นเมย์ค่ะ
เมย์เป็นใครคะ
เมย์ก็เป็นซุปตาสาวท่านหนึ่งค่ะ
เป็นอดีต
อดีต
อดีต
เป็นอดีตของ
อดีตของ นิดนึง
อดีตของคู่หนูแน่เลย
เอ้ย
พอจะ
เป็นเล่นหรือเปล่า
คุณละ
เป็นเล่นนะคะหรือเปล่า
โอเคค่ะเลือกลูกสาวสองคนนี้เพราะอะไรคะพี่เอสค่ะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามี character ที่น่าสนใจเรารู้สึกว่าเป็นน้องสองคนที่มีศักยภาพในตัวเองอะครับหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
มีสิพี่ถึงเลือกมาแล้วก็แบบพี่รู้สึกว่าลองจริงๆหากันมา สักระยะหนึ่งครับสำหรับแบบนักแสดงที่จะมาร่วมในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็ลอง test กันอะไร สุดท้ายมาลงตัวที่สองคนนี้เพราะเรารู้สึกว่า อย่างเฟนี่คือมาสุดท้ายเลยมาแบบมาสุดท้ายแล้วเราว่ามันใช่เนาะเราคิดว่าเขาเหมาะกับตัวมีดีครับ
มีเคมีบางอย่าง
ก็เข้ากันแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกยิ้มได้ครับ
โอเค
ยิ้มได้
มาถึงลูกสาวสองคนฝั่งนู้นค่ะ
นะครับ
มาค่ะ เบลเล่กับลิลลี่
เชิญค่ะ
เชิญอยู่ตรงกลางเลยลูก
มาสิคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่าเรื่องนี้เราได้เป็นคู่เมนเนาะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ตอนแรกยังรู้สึกไม่ชินค่ะเพราะว่าเราเพิ่งหลุดมาจาก Harmony Secret ที่แบบว่ามีพี่หมีพี่ซอนเป็นคนนำใช่ค่ะแล้ว พอเป็นเรื่องนี้ที่เราต้องเปลี่ยนเป็นคนนำแล้วก็เหมือนแบบว่าต้องโตขึ้นอีก step นึงแล้วค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนเราต้อง handle ทั้งซีรีส์เลยก็เลยต้องแบบต้องทำการบ้านหนักขึ้นมากๆ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เมื่อก่อนดังแบบดังมากมันไม่ได้ดังแค่ในไทยมันออกไปแบบ worldwide ใช่เป็นพี่พุทธกับพี่ยิปโซจริงมันเพิ่มแรง push หรือว่าแรงกดดันให้เราเยอะไหมว่ามันต้องแบบขนาดไหนลูก
สำหรับหนู คือตอนแรกมีความกดดันค่ะเพราะว่าโหพี่ยิปโซคือเทพมาก เขาเล่นไว้เทพมากหนูก็พยายามดูแล้วก็แบบโหศึกษาว่าโหเขาเก่งจริงๆแล้วพอหนูอ่านบทหนูก็เลยแบบว่าศึกษาไปเรื่อยๆแต่ก็เริ่ม get ละว่ามันจะต้องยังไงใช่
วันหนึ่งของหนูใช่ไหม
วันหนึ่งสำหรับหนู
มันต้องเป็นยังไงคะไหนอธิบายคร่าวๆ
พี่ดูชุด
คือดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วว่า
มันฟุ้งฟิ้ง
เป็นคนสดใสร่าเริงมากมากมากแล้วก็มีความโกโก้แต่ก็มันจะมีเหตุผลค่ะที่ทำไมวันหนึ่งนี่มีความโกโก้เพราะว่าแบบเขามีความตั้งใจทำแบบทุกๆอย่างแล้วก็มีความฝันอย่างหนึ่งที่ อยากจะมาเป็นดาราและก็ซุปตาร์ค่ะเขาก็เลยมีความพยายามมากๆใช่
ก็ต้องไปดูเนาะ
ใช่
ว่าจะเป็นว่าหนูจะตีความออกมาเป็นยังไงตรงใจไหมส่วนลิลลี่
ถามว่ากดดันไหม
เป็นร่าง cover พี่พุทธไม่ใช่
อ๋อหนูเลยนิดนึง
เป็นไงคะ character เราในเรื่องซุปตา
character ตัวหนูในเรื่องก็คือ อาเบอ
ฮะ
เป็นคนที่ ข้างนอกดูเหวี่ยงค่ะ ดูเป็นคนเย็นชาแล้วก็ดูไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากกลับมาจากต่างประเทศก็ turn หันหลังให้วงการบันเทิงเลย เพราะว่า เป็นคนที่แบบ
มีอดีต
มีอดีตกับวงการบันเทิงเขาทำให้เจ็บกันมากค่ะ ใช่แต่ว่าข้างในก็ดูเป็นคนอ่อนแอดูไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นค่ะ
ก็คือมีปมอะไรอยู่ให้เราเล่นเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่น่าจะต้องมีอะไรจูนกันเยอะแล้วเนาะพี่ชอพี่สาว
ค่ะก็คือผ่านงานกันมา เรื่องหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ เต็มที่
เต็มที่
เต็มตัวค่ะตอนนี้ค่ะ น้องปากกระเบนข้างๆหน่อยไหม
พี่ดูดิวค่ะ
เชิญกับคู่ขวัญของคุณ
เชิญค่ะคู่ขวัญ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เป็นคู่ที่มาไม่ได้ตั้งใจ
แนะนำ character เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหวานหวานนะคะ ก็ดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่าเป็นคนวุ่นวายค่ะ เราคือตัวป่วน บอกเลยค่ะว่าคือชุดวันนี้บ่งบอกถึง character ของความเป็นหวานหวานมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เล็งเห็นอะไรในตัวเรา แต่บอกเราว่าเล่นเป็นตัวเองได้เลย แสดงว่าเราดูไม่ปกติ
สุดปกติแล้ว
ปกติใช่ไหม
นี่ปกติของพี่แล้ว
อันนี้คือชุดนอนนะคะ ใส่นอนมาจากบ้านเลย
สุดยอดมาก
คือถ้าทุกคู่จะหวาน เราจะขมเองค่ะ
contrast เหรอ
ใช่
อันนี้คู่กันหรือเปล่าคะ
นี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
หรือว่าจะมีเคมีบางอย่างในเรื่องนี้
อุ้ย
ต้องขึ้นอยู่กับพี่โอแล้วครับ
มันต้องเป็นเคมีทุกอย่างแน่เลยอ่ะน้องบ้าง
ครับเบลเลยครับ รับบทเป็นทอมครับ ทอมก็เป็นผู้ชายเรียบร้อย ชื่อทอมนะครับ ไม่ได้เป็นทอมครับ รับบทเป็นทอมครับ ก็เป็นผู้ชายเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของวินมวีนั่นก็คือลิลลี่นะครับ ที่เข้าซีนได้มากที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่ชอตกับพี่เอสเล็งเห็นอะไรในตัวเรา แต่ก็เราจะทำให้เต็มที่ครับ เพราะว่าเราเป็นน่าจะเป็นผู้ชายเรียบร้อยที่สุดในเชนแล้วครับ แล้วก็เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในกองนี้แหละครับ เพราะว่าเคลมได้เพราะว่ามีคนเดียว
มันจะเป็นยังไงเป็นผู้ชายคนเดียวในกอง
ก็เอาจริงหล่อสุดจริงๆมันก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าเรามีเราคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครคนอื่นนอกจากเราแล้วแหละ
พี่โอ
พี่โอก็ไปทาง อบอุ่นแล้วกัน อบอุ่นเป็นไมโครเวฟ
เป็นตัวสร้างสีสันเนาะ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าสีสันไปทางไหนนะ
ใช่ค่ะ
ดูอยู่ทีมไหนคะพี่ดูดิวค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าอยู่ทีมไหนจริง ๆ เราอะเหมือนจะไม่มีทีมเลย ใช่ เราคือตัวปั่น ใครจะดีกันจะดีกันเราจะเข้าไปแทรกทันที
เขาเป็นผู้จัดการดารา
ค่ะ
หวานหวาน
โอเคแต่เป็นผู้จัดการใครคะ
เป็นอดีตผู้จัดการของวินค่ะ ใช่ แล้วเราก็จะแบบมาปลุกปั้นอีกหนึ่งคน เราคือปมของเขาใช่เราคือคนที่ทำให้เขาหันหลัง
conflict ของเรื่อง
เฉลยแล้วเราเป็นตัว
ปมใหญ่มาก
ปมใหญ่สุดๆครับ
พี่ชอตเอ
ค่ะพี่เอเชิญค่ะ
ครับ ครับ
ให้ฝากน้องๆและฝากซีรีส์หน่อย
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าก็แอบตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าI Wanna Be Suptar เนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบ เป็นซีรีส์ยาว แล้วตอนที่ทำตอนนั้นก็รู้สึกว่า มันทำด้วยความแบบทุกอย่างเริ่มต้นใหม่แล้วก็สนุกมาก ตอนที่แบบทำงานไปถ่ายไปตรวจเทปไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเรามีแต่รอยยิ้ม เพราะมันเป็นเรื่องที่มันแบบสร้างเสียงหัวเราะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หวังว่ากลับมาในเวอร์ชันที่เป็น Girl Love ครั้งนี้ก็จะทำให้แบบ หลาย ๆ คนได้แบบมองเห็นมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครอยากดูย้อนกลับไปดูอันเก่าก่อนก็ได้นะเพราะเชื่อว่าในเวอร์ชันที่เป็นแบบ 8 EP นี้มันจะแบบกระชับฉับไวแล้วก็จะสนุกมากขึ้นก็คงมีการ adapt หรือการ develop อะไรบางอย่างเพิ่มเติมตามบริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไปด้วยครับ
สนุกค่ะ เพราะว่ายังไง คือตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วเนอะมันสนุกมากก็เวอร์ชันนี้ก็สนุก แต่ที่แรกก็คิดค่ะว่า เออ ได้ผ่อนคลายเนอะหลังจากที่แบบปีนี้ก็เครียดกันมา จะ Pit Babe ก็ดี จะท่านขุนจะสิงสา ก็เหนื่อยกันมาหนักหนามากๆเลย ใจก็คิดว่า
น่าจะได้เบรก
เออ ก็น่าจะได้แบบว่าผ่อนคลายบ้าง แต่วันนี้เริ่มไม่ผ่อนแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกว่า เออเนอะทำ rom-com ก็เครียดได้เหมือนกัน
ไม่ได้หยุดเลย
ก็อยากให้มันแบบอยากให้ทุกคนสนุกอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานแล้วอยากให้ทุกคนสนุกบางทีมันก็อาจจะมีความเครียดของเราบ้างที่แบบเออทำยังไงนะให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็มีความสุข แต่ว่าก็เราก็จะตั้งใจกันเต็มที่ค่ะ
ได้ดูเมื่อไหร่ คาดว่า
โอ้ย ต่อจากสิงสา
ปี
ต่อเลยครับต่อจากสิงสาลาตายเลยครับ
เลย
ปีหน้า
ใช่ค่ะ
อย่า
ประมาณต้นปี
สิงสาจะจบประมาณปลายมกราค่ะ
ครับ
น่าจะประมาณกุมภาก็เป็นของขวัญเดือนแห่งความรักแล้วกัน
อันนี้ก็ต่อ มา มาเสิร์ฟเลยดีกว่า
โอเคพร้อมเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ